เป็นความบังเอิญที่ฉันก็อยากมีใคร เข้ามาเติมเต็มรักร่วมสุขกันไป Just come a little bit closer and put your hands around my shoulder. Let's talk about love ตอนนี้เลยได้ไหม
สวัสดีครับพี่จุ้ย
อ้าว สวัสดีครับพี่แอนดี้
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่โครงการ The Wynn นะครับ
โอ้ยนี่คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโชคดีเลย เราได้ระดับผู้บริหารเจ้าของ
ครับ
The Wynn มาเลย
ครับ
นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตสละเวลาให้ผมนิดนึงนะฮะ
ครับ ยินดีครับ
นะครับเพื่อชาว Home Buyers Guide ใครที่กำลังมองหา
เดี๋ยว
Home Office ที่เป็นแนวแบบ Modern Luxury
ใช่ครับ
ที่นี่ตอบโจทย์เลยไหมเอ่ย
ใช่ครับ
นะครับ นี่ต้องบอกว่าการเดินทางเมื่อกี้ผมมาจากสาทรเข้ามา สิบห้า นาทีเลยพี่
ใช่ครับที่นี่แป๊บเดียวครับมาจากสาทรมาจากกาลประพฤกษ์ก็ได้ มาจากราชพฤกษ์ก็ได้นะครับ
อ่า
บางแคนะครับที่นี่อยู่ใกล้ทุกอย่างเลยครับ
ถูกต้องเลยทีเดียว และถ้าสมมติด้วยความที่มันเป็นโฮมออฟฟิศไง
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีพนักงานในอนาคต
ครับ จะเดินทางมารถไฟฟ้าก็มาได้ใกล้เดอะมอลล์บางแคด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็หลังโครงการก็จะมีสตาร์บัคมีแมคโดนัลล์มีห้างดีเอ็กเพรสนะครับ
ทุกอย่างเลย
สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ
นะ เมื่อกี้ที่พี่บอกว่า The Wynn ตั้งอยู่ตรงไหนนะเอาแบบ exactly เลย
เอาง่ายๆเลยนะครับ กด Google มาที่หน้าสำนักงานเขตบางแค เราอยู่ตรงข้ามสำนักงานเขตบางแคพอดีเลยครับ
จบเลย
เดินมาเนี่ยไม่เกิน สิบเก้า
<laughs> ง่าย
ใกล้ขนาดนี้เลยครับ
โครงการของพี่นี่คือ The Wynn เลยใช่ไหมชื่อ The Wynn เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
Wynn คืออะไรอ่ะ
วินเนี่ยจริงๆเนี่ยชื่อชื่อเนี้ยถ้าพูดถึงความหมายถ้าเราไม่ได้เขียนเนี่ยเราก็คิดว่ามันคือ win win ก็คือคำว่าชัยชนะถูกไหมฮะ
ครับผม
ชัยชนะมันก็คือสิ่งที่มันดีทุกคนก็ต้องอยากจะชนะถูกไหมฮะ
อ่า
แล้วคำว่า The Win เนี่ยเราแต่ว่าเราไม่ได้เขียนชื่อ W I N นะครับ
อ่า
เราเขียน W I N N
คือเหมือนกับเป็น
นะครับ คำพ้องเสียงนิดนึงใช่เพื่อให้ดูดูเขียนแล้วดูสวยกว่า
พ้องเสียงอ่า
W I N
และมีกิมมิค
ใช่ครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
ครับ
ตัวอาคารเราเราทำ facade ให้เหมือนตัว W นะครับซึ่งมันเป็นตัวหนังสือแรกของชื่อโครงการเรา
เดี๋ยวก่อนเป็นยังไง
ก็นี่นะครับ ดูได้เลยนี่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ก็คือด้านหน้าของพี่คือตึกรวมกันแล้วมันเป็นตัว
W ครับ
ตัวอักษร W
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ซึ่งเราเอาแรงแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากตัว W เนี่ยเอามาออกแบบตัวอาคาร มันจะได้คล้องไปด้วยกันทั้งหมด
นี่เป็นไอเดียพี่เลย
ใช่ครับ
โอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนแหมพูดถึงขนาดนี้แล้วนั้นอธิบายคอนเซปต์ที่นี่นิดนึงดีกว่า
ครับ คอนเซปต์ที่เนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเราเป็นพรีเมียมโฮมออฟฟิศ
ครับ
นะครับที่เราออกแบบมาเนี่ยคือเราใช้กระจกหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีมันคือหนึ่งเนี่ยแสงสว่างนะครับ
เข้าเต็มๆเลย
ใช่ครับประหยัดไฟนะฮะคุณสามารถคือบางทีทำงานหรือเราจะพักผ่อนเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟก็ได้
อ่า ครับ อ่า
นะประหยัดไฟนะครับเดี๋ยวนี้เรื่องเรื่องรักโลกก็ก็
ครับ มา
ใช่ครับกำลังมานะครับแล้วก็
อืม
ตรงหลังคาเรามี skylight skylight เนี่ยคืออะไรคือมันจะเป็นช่องแสงเพื่อที่จะให้แสงอาทิตย์ส่องลงมาตรงทางเดินผมเนี่ยนะไม่ต้องเปิดไฟทั้งวันเลย
อ่าฮะ โอ
เรียกว่าเช้าถึงเย็นเนี่ยไม่ไม่ใช้ไฟเลย
้ ครับ
นะฮะคุณสามารถเดินขึ้นเดินลงเนี่ยคือฝนตกก็มองเห็นฝน
โอ
ว่าตกหรือยัง
้ เซ็กซี่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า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 
เออ
และอย่างตัวกระจกเองเนี่ยคือทำใช้อะไรวัสดุยังไงฮะ
กระจกข้างหน้าเนี่ยเราใช้เราไม่ได้เป็นกระจกใสนะครับเราเป็นกระจกเอ่อสีออกขุ่นๆนิดนึงเพื่อที่จะให้เวลาสมมุติว่าแสงแดดส่องเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนมาก
ครับ อ่า ส เด้งกลับไป อ่า
ถูกไหมฮะกรองแสงด้วยแล้วก็พอเป็นกระจกเนี่ยมันจะทำให้ข้างในไม่โปมาก
อืม อืม
เออนะฮะแล้วก็ดูสวยกว่ากระจกใส
และดูแพงด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
และมีอะไรอื่นที่เป็นไฮไลท์บ้าง
จริงๆก็อาจจะมีการออกแบบซึ่งเราคือ ของเราคือโฮมออฟฟิศเนอะมันก็สามารถอยู่อาศัยได้ด้วยแล้วก็ทำออฟฟิศได้ด้วย
ครับ อ่า
work from home ก็ได้เพราะฉะนั้นฟังก์ชันในเนี้ยมันจะออกแบบสำหรับ
ครับผม
เอส เอ็ม อี หรือ Startup หรือคนที่ต้องการจะทำธุรกิจแล้วอยากจะหาออฟฟิศสักอันหนึ่งเรามีลิฟต์ด้วย
เลิศ อ่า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 
นะฮะมีลิฟต์ด้วยอาคารมีสี่ชั้นครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นอาคารที่หน้ากว้างหกเมตรนะครับมันจะ
ฮะ
ใหญ่แล้วก็จอดรถได้สี่คัน
อ่าฮะ
นะฮะตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าลูกค้าเข้ามาดูเนี่ยคือจะเหมาะมากกับการทำออฟฟิศนะครับเพราะว่าสามารถจอดรถ ผู้บริหารก็ได้จอดรถพนักงานก็ได้ตอนนี้เรามีแถมที่ชาร์จแบตรถ อี วี ด้วย
เหรอ
นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคือตอนเนี้ยที่ผมฟังฟังมาเนี่ย โฮมออฟฟิศของพี่นี่คือ The Wynn เนี่ยเป็นแนวแบบสไตล์
ใช่ครับ
eco เลยนะ
ครับ
แล้วก็เน้นรถไฟฟ้าด้วย โอ้โห ดีมากรักโลกแบบนี้ชอบเลยโครงการของพี่นี่มีกี่ยูนิตยังไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทั้งหมดเนี่ยมีสิบแปดยูนิตนะครับข้างหน้าเนี่ยก็คือข้างหน้าเนี่ยจะหันหน้าเข้าสำนักงานเขตบางแคมีทั้งหมดแปดยูนิตนะครับชื่ออลิสตานะครับแต่อันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ทำไมฮะ
หมดแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะที่คืออาคารที่ผมเดินผ่านเมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ด้านหน้าโซน
ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่เป็น W อ่ะ
เปิดจองปั๊บเดียวหมดเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่าทำเลคือเขาอยู่หน้าสำนักงานเขตบางแคไงครับ
มันสะดวก
ทุกคนมาเขาก็ชอบแล้วก็ดีไซน์ตึกเราเนี่ยเป็นดีไซน์ที่อีกสิบปีก็ไม่ล้าสมัย
อ่า โอ้โห
นะครับแต่อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับข้างหลังมีอีกสิบห้อง
ครับผม ที่ตัว W นี้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ยูนิตยังไง
ทั้งหมดข้างหลังเนี่ยมีสิบยูนิตชื่อโอเลนาครับ
อ๋อ นี่ผมว่าอย่างนี้คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราเห็นภาพไปแล้วนะเห็นสรรพคุณคอนเซปต์อะไรต่างๆแล้ว
ครับ ครับ
ต้องไปดูของจริง
อยากจะรีบพาไปดูตอนนี้เลยครับ
โอ้โห นั้นเราไปกันเลยไหมครับไปครับมา
เชิญเลยครับโอเคเชิญเลยครับ
ครับ อันนี้
นี่เลยครับที่จอดรถของผมนะฮะ
โอ้โห
ตรงนี้จอดได้สี่คันนะครับจะเป็นรถตู้รถเก๋งรถสปอร์ตได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลย
ใช่ครับแล้วก็ ห้องนี้จะเป็นห้องริมนะครับก็สามารถเดินเข้าไปข้างหลังได้
ครับ อ่าโอเคเป็นห้องริม
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตว่าประตูบ้านผมจะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ
เออใช่
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราจอดรถปุ๊บเนี่ย สามารถเดินเข้าบ้านได้เลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ คุณที่เชิญเลยครับ
ครับผม โอ้โห
โอ้ เนี่ยครับแบบบ้าน
modern luxury จริง
ครับเราให้แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าห้องนี้เป็นห้องที่มีลิฟต์แต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่อยากได้ลิฟต์บางคนเขาอาจจะกลัวลิฟต์ใช่ไหมฮะอาจจะอาจจะแบบใช่ครับบางคนอาจจะเออไม่อยากใช้ลิฟต์ก็มีแบบที่ไม่มีลิฟต์ด้วยก็มีนะครับ
ๆครับ อ่า ก็มีให้ ดีดี
เนี่ยครับนี่คือส่วนของโซน reception นะครับที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้
ครับ อ่า
นะครับอันนี้ก็สามารถพนักงานอาจจะรับคนหรือสองคนก็ได้นะครับใช่ครับมีแขกมามาติดต่ออาจจะมาวางบิลมาติดต่อใครมานั่งรอตรงนี้ก่อน
รับแขก เรียบร้อยก่อน ถ้าส่วนตรงนี้ถ้าไม่อยากได้ reception พนักงานไม่ได้เยอะขนาดนั้นทำเป็นตู้โชว์สินค้า
ครับ ครับ ใช่ครับก็ได้
เดี๋ยวนี้ขายของออนไลน์เยอะแยะถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วยังไงฮะ
ข้างในจะเป็นห้องน้ำครับสมมติว่ามีคนมาติดต่อแล้วอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าตรงนี้ได้เลย
อ่าโอเค
ซึ่งจะเป็นห้องน้ำแขก
ครับ
คนที่เป็นแขกก็จะเข้าตรงนี้
โอเค
ก็จะแบ่งส่วนกันชัดเจนว่าพนักงานเข้าข้างบน
โอเค
อ่าจะได้แบ่งกันไปเลย
ดีมากเลย
ในส่วนของหลังบ้านนะครับตัวนี้ก็จะมีความลึกสามเมตร
อ่า
นะครับกว้างหกเมตรนะครับตอนนี้เรามีแถมถังเก็บน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำให้ด้วย
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถต่อเติมเป็นครัวได้นะครับหรือว่าอาจจะทำเป็นห้องน้ำบางคนเขาเอาชอบเอาห้องน้ำไปข้างนอกบ้าน
ได้ด้วยเออ
แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาก็อาจจะเอาไปทำเป็นอย่างอื่นแทนก็ได้
ก็ดีเป็นไอเดียที่เก๋
ใช่ครับใช่ครับ
ดีครับคุณผู้ชมครับก็ได้ได้ความเป็นแบบว่าพื้นที่ area ที่สามารถที่จะเป็นอเนกประสงค์ไปได้
ใช่ครับ
นะครับโอเคไป
เชิญครับ
เชิญครับ
คุณดี้ครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาถึงชั้นสองนะครับ
ครับผม
เอออันนี้มันเป็นบันไดที่มันไม่ธรรมดา
ยังไงเอ่ย
นะครับลองดูว่าเวลาขึ้นจากชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นสองเนี่ยเราจะขึ้นทางนี้ถูกไหมฮะมันก็จะเป็น double volume ก็จะโปร่ง
อ่าโอเค
ถูกไหมครับปกติแต่พอขึ้นไปชั้นสามก็จะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้มันโปร่งตรงนี้โปร่งมาก
อ๋อใช่เพราะพี่ก็เลยบอกว่าปกติแล้วมันจะขึ้นมา
เท่ากันหมดเลยใช่ครับ
ฝั่งเดียวกันหมดอ่าก็ดีนะทำให้ทุกอย่างมันดูโปร่งโล่ง
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะขึ้นมาชั้นนี้ได้
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าบางทีห้องนี้จะมีห้องประชุมถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาขึ้นมาสมมติจะต้องมาเจอพนักงานคนไหนที่ต้องใช้ห้องประชุมเนี่ยก็สามารถเข้าไปในนี้ก็จะเดินผ่านโซนนี้ด้วยนะครับ
อ่า get เลย
และลิฟต์ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้สำหรับคนที่ใช้วีลแชร์หรือผู้สูงอายุ
อ่าดีครับ
นะครับขึ้นได้ทุกชั้นเลย
สุดยอดนี่คิดเผื่อให้หมดเลย
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ขอชมนะ บันไดนี่คือให้เป็นเป็นวัสดุนี้เลยใช่ไหม
ตามนี้เลยครับแบบนี้เลยครับ
โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปในอันนี้ห้องอะไรฮะที่พี่แต่งไว้
อันนี้เป็นเหมือนเป็นล็อบบี้เป็นห้องประชุม
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูและอันนี้ล่ะฮะห้องนี้คืออะไร
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องทานข้าวครับ
อ๋อมีห้องทานข้าวไว้ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือส่วนห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำครับ
โอเคได้เลยนั้นเราเข้าไป
ครับเชิญเลยครับ
ดูนะฮะมา ครับ
เชิญครับคุณแอนดี้
ครับผม
โอ้นี่
โอ้ยพื้นที่เยอะมากเลยนะเนี่ย
ครับตรงนี้เรากว้างหกเมตรนะครับโครงการ The Wynn เราเนี่ยนะครับแบบนี้คือชื่อโอเลนานะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยหน้ากว้างหกเมตรพื้นที่เนี่ยประมาณ
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบสอง ตารางวานะครับส่วนพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ
ครับ
สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร
อ่า
นะครับก็จะมีหน้ากว้างหกเมตรนะครับสูงสี่ชั้นครึ่ง นะครับจะมีชั้นลอยด้วย
อืม ครับ
นะครับส่วนตรงเนี้ยเนี่ยก็คือเป็น double volume
อื
คุณที่จะเห็นว่าข้างบนจะสูงถูกไหมครับมันจะเหมือนเป็นล็อบบี้โรงแรมได้เลย
ม อ๋อ เออใช่
ถูกไหมฮะ
กลิ่นมันใช่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับเวลามีพนักงานมาหาหรือมีแขกมาหาเนี่ยก็สามารถนั่งรอ ตรงนี้ได้ก็เหมือนล็อบบี้โรงแรมนะครับ
ตรงนี้ได้เลย ใช่เลย
แล้วถ้าสมมติว่าใครมีธุระที่ต้องคุยเป็นส่วนตัวก็เชิญเข้าห้องนี้ได้เลย
ครับ ห้อง meeting
ใช่ครับจริงๆแล้วก็นั่งได้สัก ห้าถึงหก คน
อ่า
นะครับแต่คุณอันนี้จะเห็นว่าทำไมมันเตี้ยจัง
เออกำลังจะกำลังจะถามอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือกฎหมายเนี่ยสำหรับชั้นลอยเนี่ย เขาจะให้ได้สูงได้แค่ห้าเมตรซึ่งห้าเมตรเนี่ยมันต้องใช้สำหรับสองชั้น
โอ้ ครับ
กินพื้นที่สองชั้นพอสองชั้นเนี่ยก็ทำให้ชั้นเนี่ยอาจจะต่ำนิดนึงแต่มันก็แลกมาด้วย
อืม
double volume ซึ่งมันโปร่ง
มันโปร่งแล้วมันดูมันดูเก๋ด้วยแหละเอาจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ เชิญครับมาดู
ครับ
นี่เรามาถึงชั้นลอยนะครับตรงนี้เป็นชั้นลอยนะส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องทำงานก็ได้
ครับ อืม อ๋อ
นะครับห้องทานกาแฟก็ได้
ดีเลยอ่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นถึงข้างล่างเลย
โอ
เห็นไหมฮะ
้
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้คือจะเป็นห้องที่อรรถประโยชน์มากถูกไหมฮะ
ห้องนี้เซ็กซี่มากนะผมชอบผมชอบห้องนี้มากเลยอ่ะคือด้วยความที่มันเป็นชั้นลอยใช่ไหมพี่
ครับสวยมาก ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คือมันจะมองแบบ
เห็นข้างล่างเห็นชั้นสอง
วิวทั้งหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
และดูรู้ว่าใครกำลังเข้ามาในออฟฟิศด้วยตอนนี้เป็นส่วนของโต๊ะทำงานก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับทำงานได้ทานกาแฟได้หรือว่าอาจจะเอาไว้เป็นห้องสำหรับแต่ละแผนกในบริษัท ถูกไหมฮะบางทีอาจจะมีแผนกบัญชีแผนกจัดซื้อแผนก
ก็ดี ดี
กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็จัดเนี่ยให้เขาห้องหนึ่งในส่วนของห้องด้านหลังเนี่ยผมก็มีส่วนการทานข้าวให้พนักงานเนี่ยสมมติว่าเวลาเที่ยงเขาก็สามารถมีห้องพักผ่อนของเขาทานข้าวได้ทานกาแฟได้มีไมโครเวฟมีอะไร
ดี โอ้
นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือตึกที่ผมคิดให้หมดแล้วนะครับ
เลิศ
คุณไม่ต้องคิดอะไรเลยคุณแค่มา
แล้วมาดูตัวอย่าง
เข้าอยู่ได้เลยใช่ครับ
แล้วก็จะสร้างแบบนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน
ก็ได้ครับใช่ครับ
โอเคสองชั้นครึ่งไปแล้วตอนนี้เราจะขึ้นสู่ชั้น
ชั้นสามครับ
สามแล้วไปครับ
โอเคเชิญครับ
มา
ในส่วนของ ชั้นนี้นะครับจะเป็นชั้นสามแล้ว
ครับผม
นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องทำงานนะครับพนักงานก็จะมีโต๊ะประชุมอาจจะเป็นการประชุมภายในก็ได้
อืม ดี
นะครับหรือจะนั่งทำงานทุกวันก็ได้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของพนักงานเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถนั่งได้แต่ ชั้นนี้อาจจะเป็นชั้นที่พนักงานอาจจะใกล้ชิดกับผู้บริหารนิดนึงเพราะว่าอยู่ติดห้องผู้บริหารเลย
อืม โอ้โหอันนี้ไปดีกว่าครับ
ก็จะค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ
ครับผม
อาจจะวางโซฟาตรงนี้ได้ชุดหนึ่ง
โอ้ยสบายเลยอ๋อตรงนี้ก็เป็นส่วนของด้านหน้าของอาคาร
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็จะมองเห็นใครไปใครมา มีอะไรก็จะเห็นหมดเลย
อันนี้ขอถามนิดนึง
นะครับ
อันนี้ อันนี้คือส่วนที่เราแต่งเติมขึ้นมาให้ดูใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเป็นห้องตัวอย่าง
ห้องตัวอย่างนะครับ
นะครับของจริงก็คือจะโล่งๆ แต่เราแต่งให้ดูว่าถ้าลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าสามารถแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ
โล่งๆเลย
เราจัดฟังก์ชันไว้ให้อย่างดีใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงใช่ครับ
และตรงนี้ก็สามารถออกไปได้ด้วยอ่า
ออกไป ปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันจะไม่มีปูนเลยเห็นไหมฮะ
ดี โอ้
โล่งหมดเลย คือเนี่ยถึงผมปิดไฟตรงเนี้ยก็ยังสว่างอยู่
ถูก คือหน้าต่างพี่มันคือมาสุดอะ
ใช่ครับ คือไม่มีปูนเลย
เออ
นะ มันทำให้ตึกเราเนี่ยโปร่งนะฮะ นั่งทำงานเนี่ยคือประหยัดไฟนะครับ
ดีจังเลย อันนี้คือหมดยังฮะชั้นสาม
ครับ ก็มีด้านหลังอีกนิดนึงครับ
มีด้วยเหรอฮะ
ครับ มีห้องทำงานอีกห้องนึงเชิญครับ
อ้าวนู่นนู่นนู่นไปไปไป
เชิญครับ นี่ก็เป็นอีกห้องนึงนะครับ เป็นห้องทำงานอีกห้องนึง
โอ้ยใหญ่นะเนี่ยคุณผู้ชม
นะครับ เห็นไหมผม จัดสัดส่วนไว้อย่างดีเลยนะฮะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกอาจจะเป็นอีกแผนกหนึ่งของบริษัท
เฮ้ย
ถูกไหมฮะก็อยู่รวมกันห้องหนึ่ง
อืมอืมอืม อะอะไรนะครับ
นะครับ
ซี อี โอ เรียกครับ
โอ้ รีบไปรีบไปเลยครับ
<laughs> ได้ยิน คือมันไม่ได้ไกลกันมากไงมันอยู่คนละเขาเรียกว่าคนละฝั่งแต่ว่า
อ่าใช่ครับ ใช่ครับเดินมาก็แป๊บเดียว
ถึงกัน
ใช่ครับ
ดีอ่ะ ชอบ มีหน้าต่างให้ ตรงนี้หน้าต่างของเราเองใช่ไหมฮะที่มากับตัวออฟฟิศ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ ก็มีส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราให้แบบพักผ่อนมีโซฟาให้
ครับ
นะ ก็ดี สมมติว่าห้องนี้เป็นส่วนห้องบัญชี
ครับ
เห็นตัวเลขจนล้าแล้ว โอ้โห มันไม่ไหวแล้วก็เดินมาปุ๊บเชิญนั่งเลยครับ
ครับ มานั่งพักนั่งเหยียดได้
โอ้ย
นะครับ
นี่เธอฉันไม่ไหวแล้วขอพักสายตาก่อนนะ
อืม
อืม
สบายจังเลย
ดูสิ โล่ง สบาย
<laughs> ใช่
ดีชอบนะ ผมไม่รู้สิ คุณผู้ชมครับ ถ้าใครที่แบบกำลังมองหา โฮมออฟฟิศ จริงๆ ผมว่า The Wynn ตอบโจทย์เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้คือชั้นสามแล้วสามครึ่งแล้วเรามีสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนต้องเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหลืออีกหนึ่งชั้น
Home Living แล้ว
ใช่ครับ
ถูกป่ะต้องเป็นส่วนของที่พักผ่อนกันแล้ว
ใช่ครับ พักอาศัยแล้วใช่
อยากดูจังเลยว่า มันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ สวยมาก
ไปครับไป
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ส่วนของ Living นะครับ
อ่า
คุณที่เห็นไหมครับว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีสกายไลท์ที่ผมบอกไว้
อ๋อ นี่เลยช่องนี้เลย
นะครับซึ่งช่องนี้ทำให้เราไม่ต้องใช้ไฟทั้งวัน
จริง
นะครับ ถ้าเรามองลงไปข้างล่างเนี่ย
สว่างมาก
จะสว่างยันชั้นหนึ่งเลย
เอ้ย
เห็นไหมครับ
เห็นหมดเลยคุณผู้ชมดูสิ
ใช่ครับ เห็นข้างล่างไม่ต้องใช้ไฟเลย
เออ
นะครับ ฝนตกก็มองเห็นนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าผมเนี่ยใช้สกายไลท์แบบเป็นสีขุ่น
อืม
ทำให้ไม่ร้อน
ดี
นี่เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของ living แล้วนะครับ
ครับผม
ชั้นสี่เนี่ยก็เหมือนจะเป็นห้องนอน เราจะมีสองห้องนะครับ
อืม
ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นของห้องผู้บริหาร
อ่า
นะครับ ก็จะใหญ่นะครับ แล้วก็จะเห็นวิวสวย
โอเค ครับ
นะครับ ข้างหลังก็ไม่แพ้กัน
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราดูข้างหน้าก่อนดีกว่า
ได้เลยครับผม
ครับเชิญเลย นี่เป็นห้องนอนผู้บริหารนะครับ ห้องนี้จะใหญ่นะครับ วิวก็สวยนะครับ
โอ้
ส่วนเนี้ยเป็นส่วน living นะครับ ส่วน
ครับ
นั่งพักดูทีวีนะครับ
ฝั่งด้านนี้
ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet นะครับ
ขออนุญาตครับ
ส่วนเนี้ยจะอยู่ติดกับห้องน้ำพอดีนะครับ ลองดู
โอ้ my god คุณผู้ชม อันนี้บ่งบอกว่าเป็นผู้บริหารจริงดูสิ <laughs> โอ้โห
พื้นที่ครับนี่ก็เป็นห้องน้ำ
โอ้
นะครับ
โห
เราให้ his and her อ่าง
สุดยอด
นะครับ แล้วก็ชักโครกเราใช้เป็นไฟฟ้า
โอ้ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไฟฟ้านี
นี่ครับเปิดเองนะครับ
่ อันนี้ นั่นหมายว่าตรงนี้ต้องเป็นฮีเตอร์อุ้ยนี่เห็นไหมมันอุ่น
อุ่นเลยครับ ใช่
อันนี้คือมากับตัวห้องน้ำของผู้บริหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ เราให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนนั้นก็เป็นส่วนของการอาบน้ำส่วนเปียก
และนี่ก็ส่วนของหน้าต่างระบายอากาศ
และนี่ก็เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็เป็นไฮไลท์ที่สุดเลย
ไฮไลท์เลยแหละตรงเนี้ย
เพราะว่าตรงเนี้ยคือจะเป็นจุดที่เราพักผ่อน เราใช้เวลากับตรงนี้เยอะที่สุด
อืม อืม
นะครับ เราก็เลยเอามาอยู่เป็นห้องด้านหน้านะครับ แล้วก็มีระเบียงด้วยนะครับสามารถเปิดออกไปเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามองดูเป็นภาษาข้างนอกเนี่ย จะเป็นซี่ๆ
อ่าเป็นคล้ายๆเป็นระแนงอ่ะ
บังไม่ให้โป๊
อ่า
ถ้าเรานอนเนี่ยมันก็จะบัง
ห้องโซนด้านนี้เนี่ยนะเหมือนกับคุณซื้อ
เพนท์เฮาส์
เพนท์เฮาส์สักห้าสิบตารางเมตรอะนะครับได้แบบเต็มๆเลยแล้วคุณได้ทั้งห้องนอนส่วน
ใหญ่ๆ ครับ
living นะฮะ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำที่โอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ ใช่ครับ
ดูดีมากอ่ะยังเหลือฝั่งนู้น
เหลือห้องหนึ่งครับ
ไปไปดูสิไม่เล็กแน่นอนผมว่า
ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กนะครับ ก็ใหญ่นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันครบนะครับ
อืม
ห้องน้ำนะครับ ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน โต๊ะเครื่องแป้ง
โอ้โห
นะครับ และแถมวิวเนี่ยพันล้าน
สุดยอด ทำไมฮะ
ลองเปิดดูสิครับ
โอ้โอ้โห
แล้วกระจกบานอย่างใหญ่ เห็นไหมฮะ
นี่แบบ
คือ
เต็ม floor to ceiling เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่มีห้องน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ห้องน้ำภายในตัว
อุ้ย โอ้โหเห็นไหมห้องน้ำนี่ขนาดห้องน้ำห้องนอนที่สองก็ไม่เล็กเลย
ใช่ครับ ใหญ่ทุกห้องครับที่นี่
แต่กระบงกระเบื้องอะไรทุกอย่างได้อย่างนี้เลย
ครับผม
นะฮะส่วนเปียกส่วนแห้งอะไรทุกอย่างดีหมดมีหน้าต่างนะฮะระบายความชื้นนะฮะ
ใช่ครับระบายอากาศได้
โอเคไหมคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือเรามาแซะกันทุกซอกทุกมุมแล้วเนาะของ
ใช่ครับ นี่เปิดให้หมดเลยครับ
ออเรนา
ใช่ครับของโอเลน่า
ผมว่าเราไปคุยราคาเลยดีกว่าผมอยากรู้มากๆนี่ผมไม่รู้นะเนี่ยผมอยากรู้มากเลย
ครับ โอเค
มา
เชิญครับ
ไป ผมว่านะครับ เซ็นเลยครับ
เอาเลยเหรอครับ
อยากได้มากคุณผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับ
เห็นบอกตอนแรกว่าเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ประมาณกี่
สี่หลังเองครับ
สี่หลังจาก สิบแปด ถูกไหมฮะ
จะหมดแล้วครับใช่ครับ
The Wynn จัดให้เลยนะครับ อะไรนะครับ อยากรู้ราคาแล้วเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ปักหมุดให้เรียบร้อยก่อนว่า ดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมาที่นี่ยังไง
ครับ
โครงการของเราครับ
ที่นี่
มายังไงครับ
เดอะ วินกาญจนาภิเษก-สาทรนะครับง่ายๆที่สุดเลยก็คือปัก location มาที่สำนักงานเขตบางแคเพราะเราอยู่หน้าเขตพอดีเลย
อืม อยู่ตรงหน้าเลยนะ
ใช่ครับหรือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในซอยกาญจนาภิเษกสิบ
โอ้โห ครับ
นะครับวิ่งเข้ามาแค่สามร้อยห้าสิบเมตรเอง
อืม
นะครับวิ่งเข้ามานิดนึงจะมีแยกเลี้ยวขวาแยกแรก
อ่า
นะครับง่ายๆก็คือมาที่เขตละกัน
ครับ
ก็คือจะมาเจอเราเลย
อืม
นะครับแล้วก็ก็จะใกล้รถไฟฟ้าด้วยนะครับ
กี่นาทีนะ
สองนาทีนะครับจาก เอ็ม อาร์ ที นะครับสถานีหลักสองนะครับซึ่งสถานีเนี่ยจะอยู่ติดกับเดอะมอลล์บางแคพอดี
ครับ อา
นะครั่บและเดอะวินของเราเนี่ยก็ยังติดกับติดเลยนะครับไม่ใช่ใกล้ติดกับแมคโดนัลล์นะครับแล้วก็สตาร์บัค
โอ้
นะครับเดินไปได้นะครับ
นี่นี่เหมือนกับวางแปลนให้หมดแล้วนะว่าพนักงานของเราจะมีสตาร์บัคกินกันทุกเช้า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับมี
<laughs>
community mall อีกอันหนึ่งชื่อ The Express Mall
อ่า อ๋อ นี่อันใหม่นี่
นะครับ ใช่ครับข้างในก็จะมี เอ็ม เค นะครับมีท็อปด้วย
อ่า
นะครับมีบาร์บีคอน
ครับผม
นะครับยาโยอิ
อืม
อ่าแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต
เพียบ
ครับเยอะมาก
และรวมไปถึงนะฮะ พวกแบบว่าแบบขายอาหารตาม sidewalk อะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าครบมากคุณผู้ชมครับ อ่ะ รีบเข้าเลยใช่ไหมฮะ ได้ครับ เขาอยากรู้แล้วครับว่าราคาของของอาคารที่เหลืออยู่ สี่ ยูนิตเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ครับ
เดอะวินกาญจนาสาทรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มต้น แปดจุดแปดแปด ล้านแต่มันหมดไปแล้วครับ
อ่ะ โอ้ย no
เสียใจด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมมีราคาดีๆให้กับ Home Buyer Guide
โอเค
นะครับเริ่มต้น สิบสี่จุดเก้า ล้าน
สิบสี่จุดเก้า ล้าน
นะครับลดให้อีกล้านหนึ่งเลย
โอ้ยพี่ครับ ปกติเขาลดกันทีแสนสองแสน
ไม่เป็นไรครับ
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ครับใจปั้มและยังไม่หมดนะครับ
ครับ
ผมแถมค่าโอนให้อีก
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับถ้าซื้อจองและโอนภายในเดือนกรกฎาคมนี้
ก็คือถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้
ใช่ครับ
กับราคาที่
สิบสามจุดเก้า ล้าน
สิบสามจุดเก้า ล้านบาท
ครับแถมค่าโอน
ค่าโอนไปเลย
ครับครับ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมครับ แอนดี้ชอบแล้ว คัดสรรมาให้แล้วว่าโครงการนี้โดนใจ และเชื่อได้ว่าทุกปีนั้น ราคาขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
ต้องรีบมาดูเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วอย่างนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
สิ้นเดือนมิถุนาครับ
For sure
ใช่ครับ
ทุกคนพร้อมอยู่พนักงาน
ครับ ครับผม
โอ้โห
หิ้วกระเป๋ามาได้เลยครับ
มาเป็นจะพันชีวิตไว้อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับได้ครับ
โอเคนะฮะ รีบมาดูนะครับ สี่ ยูนิตสุดท้ายของ
เดอะวินกาญจนาสาทรครับ
วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากพี่ชายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีแต่ความรักและความจริง ใจ มาตอนนี้เรามาตกลงพูดคำเดียวกันว่า say yes.